The Great Emu War สงครามนกอีมู เมื่อมนุษย์ประกาศ war กับนกอีมู ประวัติสงครามนกอีมู เมื่อออสเตรเลียประกาศทำสงครามกับเหล่านก แถมยังแพ้อีก จนถูกล้อมาถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel จะพาไปย้อนรอยกับเหตุการณ์สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ชาติออสเตรเลียกันกับสงครามนกอีมู หรือ The Great Emu War เรียกได้ว่านี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลย ที่รัฐบาลประกาศทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบกับสัตว์ แถมหนำซ้ำยังต้องประกาศยอมแพ้จนกลายเป็นความอัปยศของทหารชาวออสซี่ ก่อนจะไปรับชมนั้นก็ฝากกด like กดแชร์ ดูใน YouTube กด Subscribe ถ้าพร้อมแล้วก็ตบเท้าเข้าสู่สนามนก เอ้ย สนามรบกันได้เลย
The final brawl as he stands tall and faces.
โดยเหตุการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้นในช่วงปี 1930 ขณะนั้นเหล่าทหารหาญของออสเตรเลียได้กลับจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในทวีปยุโรป จับจอบจับเสียมทำสวนทำนาทำไร่กันอย่างเช่นเคย แต่ด้วยพื้นที่ที่จำกัดในตอนนั้นนะครับผมทำให้ต้องบุกเบิกพื้นที่ใหม่ในโซนออสเตรเลียตะวันตก แต่ในการบุกเบิกครั้งนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาที่โคตรใหญ่มากๆในยุคนั้น ซึ่งนั่นก็คือเหล่านกอีมูนี่เองโดยนกอีมูนั้นถือเป็นสัตว์เจ้าถิ่นของแถบนั้น มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับนกกระจอกเทศอยู่หน่อยๆ ซึ่งในตอนนั้นนกอีมูมีจำนวนมากมายหลายหมื่น หรืออาจจะถึงหลักแสนครองพื้นที่แถบนั้นอยู่ แถมไอ้นกอีมูที่ว่าเนี่ยตัวมันก็ไม่ใช่จะเล็กๆด้วยนะครับ เพราะนกอีมูที่มันตัวโตเต็มวัยเนี่ย มันเนี่ยสามารถมีความสูงได้เกือบ 2 เมตร และมีน้ำหนักราวๆ 35-40 กิโลกรัมเลยทีเดียว ชาวนาที่เป็นทหารผ่านศึกเก่า พอเข้าไปบุกเบิกพื้นที่ได้ไม่นาน ก็ถูกเหล่านกอีมูเข้ามารุมกินพืชผลและธัญญาหารจนเกลี้ยง ร้อนไปถึงทางรัฐบาลที่ต้องจัดสรรพื้นที่ทำกินให้กับพวกเขา โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในตอนนั้นมีนามว่าเซอร์จอร์จเพียสผู้รับผิดชอบในด้านนี้โดยตรง ดังนั้นพี่จอร์จของเราก็ได้ลงนามคำสั่งประกาศสงครามกับเหล่านกอีมูตัวร้ายซะเลยนำกำลังพลของเขาพร้อมกับปืนกล2กระบอก ย้ำว่า2กระบอกนะครับ เพื่อไปจัดการกับเหล่านกอีมูซะให้ราบคาบในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้น ทุกคนต่างประจักษ์กับพลานุภาพและแสนยานุภาพของปืนกล เพราะมันสามารถจัดการข้าศึกปริมาณมากได้ในเวลาอันรวดเร็วนิดเดียว พันตรีและกองพันของพวกเขานั้นจึงพกความมั่นใจไปอย่างเต็มเปี่ยมเต็มกระเป๋า ที่จะสามารถยึดพื้นที่ทำกินคืนให้กับเหล่าชาวนาได้ และวันที่ 1 พฤศจิกายนคริสตศักราช 1932 สงครามระหว่างชาวออสซี่กับเหล่านกอีมูนั้นจึงได้ระอุขึ้น แต่ผลที่ตามมานั้นกลับไม่เป็นอย่างที่หวังเอาไว้ เพราะนกอีมูนั้นมีทั้งความเร็ว อึดถึกทน ตายยาก แถมยังมีปริมาณที่มากอีกซะด้วย และในเมื่อสู้ทางตรงแล้วมันไม่ได้ผล ทหารชาวออสซี่จึงได้ใช้การซุ่มโจมตีเหล่านกอีมูแทน แต่ในกระสุนนับพันนัดที่สูญเสียไป กลับพบว่ามีนกอีมูที่เสียชีวิตเพียงน้อยนิดเท่านั้น และไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์กลวิธีใด ๆ ก็ได้ผลออกมาเหมือนเหมือนเดิมวนลูปอยู่อย่างนั้น จนเกิดเป็นปัญหาอย่างร้อนระอุดุเด็ดเผ็ดมันในรัฐสภาของประเทศในขณะนั้น แล้วเรื่องนี้ก็ได้ร้อนถึงวุฒิสมาชิกเจมส์ดัน ได้กล่าวหารัฐมนตรีกลาโหมอย่างเซอร์จอร์จเพียร์สเอาไว้ว่า ท่านสติฟันเฟือนหรือเปล่าเนี่ย ที่ประกาศ war กับไอ้นกอีมูพวกนั้น เหล่านกอีมูที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับพวกเรา แถมจุดพีคต่อมานี่นะครับผม คือในที่ประชุมส่วนใหญ่เนี่ยก็ดันบ้าจี้เห็นดีเห็นงามกับความคิดนี้ และในวันที่ 10 ธันวาคม 1932 จึงได้มีการประกาศให้สงครามนี้ยุติลง นั่นหมายความว่าเหล่าทหารหาญแห่งออสเตรเลียนั้น เป็นผู้แพ้สงครามต่อเหล่านกอีมูไปอย่างหน้าแตกเรียกได้ว่าไปยันฮีเนี่ยหมอก็ยังไม่รับเย็บกันเลยนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับผมก็มีการหยุดสนับสนุนไม่ให้เหล่าชาวนาชาวไร่ลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่แถบนั้น และนี่ก็กลายเป็นชัยชนะที่โคตรจะใสสะอาดของเหล่านกอีมู โดยมีจำนวนนกที่เสียชีวิตราวๆ 1,000 ตัวเท่านั้น แต่ถ้าจะให้เทียบกับจำนวนกระสุนที่กองทัพนั้นได้เสียไป เรียกได้ว่ากองทัพนั้นเสียไปนับหมื่นนัดเลยทีเดียว แต่เรื่องราวความพีคมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะถึงว่าสงครามนี้จะมีระยะเวลาสั้นๆ เพียง 40 วัน แต่เหล่าหนังสือพิมพ์นั้นก็เล่นข่าวกันซะคึกโครมไปทั่วประเทศ ลามไปจนถึงทั่วโลก จนทำให้ชาวโลกนั้นเกิดความตลกขบขันกันอย่างมาก และได้ล้อประเทศออสเตรเลียว่า <laughs> ประกาศสงครามกับนกอีมูเนี่ยนะ โอ้โหไร้สาระซะเหลือเกินปัดโธ่ทำไปได้ พวกเราขอถามพวกนายจริงๆเถอะนะว่า พวกนายเนี่ยไม่มีอะไรจะทำกันแล้วจริงๆดิ ไปประกาศสงครามกับนกอีมูเนี่ยนะ และยังแพ้กลับบ้านมาอีก โอ้โห น่าสงสารซะเหลือเกิน น่าสงสารเขานะครับ และแม้แต่ในปัจจุบันนี้การล้อเกี่ยวกับสงครามนี้ต่อกองทัพออสเตรเลียก็ยังคงมีอยู่เสมอเสมอแล้วก็เสมอ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสงครามนกอีมู The Great Emu War สงครามเดียวของมนุษยชาติที่มีการประกาศ war กับสัตว์ แถมยังพ่ายแพ้แบบหมดรูปอีกต่างหาก ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กดแชร์ ดูใน YouTube กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Uncle Channel ถ้าเพื่อนๆนั้นไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราก่อนใครสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรโปรดกดติดตามเอาไว้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
The final brawl as he stands tall and face All together. Emu War.
อย่าลืมติดตาม Uncle Channel ช่องลุงลุงของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ